สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราสไตล์ไทบ้านนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับบักแดงบวบครับ
เริ่มชิ้นแรกครับ
เริ่มจาก โลครับโลของ ช่าง ช่างหมูนะ ช่างหมูอันนี้ก็ โล สี่สี่ร้อยครับรวมทั้งชี่รวมทั้งอะไรก็ ห้าร้อยนะครับ อันนี้ ยางครับยางก็ หกยางหกสิบ หนึ่ง
ทับเก้าสิบ
ทับเก้าสิบครับ
ยางยางหน้านะครับ
ยางหน้าห้าสิบทับเก้าสิบครับ
ไหนครับ
ห้าสิบทับเก้าสิบครับนี่ครับ ตัวหน้าก็เหมือนกันครับ
ชิ้นต่อไปครับ
ชิ้นต่อไปก็ เดี๋ยวนะครับ เออ เบาะครับ
เบาะอะไรครับ
ข้างในเบาะครับ
ไม่ไม่ครับเบาะนี้เอามาจากไหนครับ
เบาะอันนี้ เหรอครับเอามาจากหลังวัดครับ พอดีของครูบาบน เอาไปใส่ซักผ้าครับ
ดูข้างในเบาะได้ไหมครับ
เออข้างในเบาะนะครับ นี่ครับ อืม ไอ้เรื่องในเบาะก็ไม่ก็มีอะไรนะมีแต่แค่ผักนี่ครับ
ฝานี้เอามาจากไหนครับ
อันนี้ก็ขโมยของพ่อมาครับคือพ่อ เขาใช้อยู่ครับ ของรถอะไรไม่รู้ จำไม่ได้นะครับ
ใส่เบาะครับวิธีการใส่ครับ
ใส่เบาะ วิธีการใส่นะครับ ก็ทำอย่างนี้ครับเวลาเติมน้ำมันครับ ไปออกที่ไม่เอาคันนี้ไปนะครับ ไปเขา เดี๋ยวครับ
ชิ้นต่อไปครับ
ชิ้นต่อไปก็ เออ ข้างหลังครับอันนี้ประมาณสามร้อยกับสี่ร้อยครับ คือตัวนี้เหรอของพ่อซื้อมาครับ แล้ว แล้วผมอะ ไปขโมยมา ผมไปตีถีบถีบถีบออก
ท่อครับท่อท่อ
ท่อ ท่อนี้ผ่าแพร่ครับโดยตรง ช่าง ช่างบอยครับ เขาผ่าให้
ฟังเสียงท่อได้ไหมครับ
เออเสียงท่อนะครับมันจะลั่นเกินไปไหมครับ
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรครับ จัดเลยครับเสียงท่อครับ
เสียงท่อนะครับ เอาจริงเหรอครับ ท่านผู้ชมต้องตกใจนะ เดี๋ยวสวัสดีครับปิดคลิปนะครับ เออ พวกเราขอ จบ เพียงเท่านี้นะครับ เยี่ยม